ไปดูผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนแล้วกันนะครับคู่แรกจานเด็ดของเหลานะครับเรียกกันว่ามาลุ้นได้ประตูโทนในเกือบหมดเวลานะครับนาที 80 เลยครับสำหรับทางด้านของคิโรนาไปเยือนบายาโดลิดเอาชนะไปได้1-0คู่นี้เหลาให้ไปกับคิโรนานะครับจานเด็ดของเราก็เอาชนะมาได้กินหูมา1ข้างนะครับ คู่อื่นหน้าช่องเนี่ยเป็นทางด้านของเรอัลโซเดดกับเซลตาบิโก้ให้ไปเซลตาบิโก้ก็จังหนับรับตังกันไปนะครับเซบีย่าเจอกับลาสพามัสเป็นเซบีย่าครับเอาชนะไปได้1-0คู่นี้ให้ไปกับทางด้านของลาสพามัสก็ยอมหูไป1ข้างนะครับซันเดอร์แลนด์กับโคเวนทรีครับก็เป็นทางฝั่งของโคเวนทรีนะครับเอาชนะได้1-0นะครับ ซันเดอร์แลนด์ก็ต้องยอมไปนะครับให้ไปกับซันเดอร์แลนด์นะครับ ทางฝั่งของสวิสซูเปอร์ลีกนะครับซิยงกับทางด้านของเซนกันเล่นครับได้มากันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียวนะครับสำหรับเซนกันเล่นนะครับ FC ซูริกกับวินเตอร์ตูคู่นี้ต้องยอมนะครับ FC ซูริกเขาแรงเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่ากำแพงเนี่ยแฮนดิแคปจะลงมาคู่นี้ให้ไปกับทางฝั่งของวินเตอร์ตูนะครับยอมไป2คู่นะครับแล้วก็ทางด้านของ หน้าช่องเนี่ยก็ถือว่าจังหนับกันพอสมควรนะครับแล้วก็จานเด็ดของเราครับเข้ากันแบบเต็มๆนะครับพี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดจานชุดกับเราแบบนี้นะครับทักกันได้ที่ @100ra ครับมีให้กันทุกวันแบบนี้ครับจานเด็ดจานชุดนะครับแบบฟรีๆไม่มี การเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทักกันได้ที่ @100ra ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากกัน6คู่นะครับน่าจิ้มกันทีเดียวนะครับคู่แรกลาลิก้าของสเปนครับบียาริลเจอกับเลกาเนสนะครับคู่นี้บียาริลก็ยังต้องลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เลกาเนสยังต้องหนีตายอยู่นะครับ อาราเบสกับบาเลนเซียนะครับเป็นอาราเบสนะครับที่ต้องหนีตายวันนี้เปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับเรอัลมาดริดที่จำเป็นต้องมี3แต้มเพื่อที่จะไล่จี้กับทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนานะครับเจอกับมายอร์ก้าวันนี้นะครับน่ากดมากนะครับกำแพงสวยทีเดียวนะครับพรีเมียร์ลีกฮอลแลนด์นะครับเป็นทางฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปเยือนโกนิงเกนนะครับคู่นี้อาแจ็กเนี่ยก็ต้องมี3แต้มเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ ไล่จี้ไล่หนีแล้วก็เบียดบี้กับทางด้านของ PSV ไอโอเฟนนะครับ PSV ไอโอเฟนก็ต้องเจอกับเฮอร์ลาโคนะครับวันนี้2คู่หัวตารางมาฝากกันสำหรับฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับทางฝั่งของอิตาลีเป็นโคปาอิตาลีครับนัดชิงชนะเลิศนะครับโบโลญญาเจอกับทางด้านของ AC มิลานครับ6คู่วันนี้ น่าจิ้มกันทีเดียวนะครับไปดูคู่แรกกันก่อนเลยครับบียาริลกับเลกาเนสนะครับคู่นี้บียาริล เปิดบ้านมาเนี่ยก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นทีเดียวนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มดีด้วยเจอกันมาล่าสุดบียาริลบุกไปเยือนเนี่ยชนะได้ถึง 5-2 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเลกาเนสนะครับเล่นบ้านบียาริลเนี่ยเลกาเนสชนะได้2-1นะครับก็ยังถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับพบกัน10นัดบียาริลชนะไป7ครับเลกาเนสชนะไป3นะครับแฮนดิแคปบียาริลกินเยอะกว่านะครับกินไป6ใน10นัดเลยนะครับสกอร์สูง8นัดเลยนะครับสำหรับคู่นี้น่าจิ้มสกอร์สูงด้วยนะครับ2เมตรครึ่งมาดูผลงานของบียาริลบ้างครับ 3 นัดหลังเนี่ยโอ้ชนะรวดนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนคิโรนาชนะได้ 1-0 เปิดบ้านล่าสุดชนะโอซาซูน่า 4-2 ก่อนหน้านั้นก็ชนะทางด้านของเอสปันยอนไป1-0นะครับผลงาน 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับแฮนดิแคปกิน 4 ใน 10 แพ้ไป 6 สกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำไป 4 ครับ 2 นัดที่เหลือเบียริวเนี่ยเจอกับบาร์เซโลนากับเซบีย่าเลยนะครับก็ถือว่างานหนักพอสมควรทางฝั่งของเลกาเนสครับช่วงหลังเนี่ยโอ้เหนียวแน่นเล่นดีนะครับรับแน่นเป็นระเบียบนะครับ3 นัดหลัง 4 นัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครแล้วก็นัดล่าสุดชนะเอสปันยอนด้วยนะครับเปิดบ้านชนะไป 3-2 ไปเยือนเซบีย่าเสมอ 2-2 นะครับยิงได้ทุกนัดนะครับใน 3 นัดหลังที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของเลกาเนส สกอร์เนี่ยก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นเลยนะครับในสกอร์สูงสำหรับคู่นี้ 10 นัดสถิติของเลกาเนสครับชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 แฮนดิแคปกิน 7 ใน 10 เลยนะครับเจ้าไป 2 แพ้แค่นัดเดียวนะครับสกอร์สูง 5 นัดสกอร์ต่ำ 5 นัดนะครับในตารางคะแนนเนี่ยทางฝั่งเบียริว อยู่อันดับ 5 ครับ 61 คะแนนตามหลังบิลเบาอยู่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับ เลกาเนสครับยังต้องหนีตายอยู่นะครับตามหลังอาราเบสอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ นัดนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีแต้มเลยนะครับสำหรับทางด้านของเลกาเนสคู่นี้กำแพงเป็นเบียริวครับเปิดมาขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่เมตรกว่าครับ เกือบเมตรครึ่งนะครับคู่นี้เราก็ยังมองที่เรือดำน้ำสีเหลืองนะครับเบียริวในบ้านแบบนี้เด็ดดวงครับจัดกันไปที่เบียริวครับน่าจะขาดได้ครับไปต่อที่คู่ที่2ครับลาลิก้านะครับอาราเบสกับทางด้านของบาเลนเซียก็เป็นทางฝั่งของอาราเบสนะครับวันนี้เล่นในบ้านต้องลุ้นนะครับคู่ที่แล้วด้วยนะครับเลกาเนสกับทางด้านของเบียริวนะครับวันนี้อาราเบสถ้าจะเอาตัวรอดเนี่ยต้องมี3แต้มครับเจอกับบาเลนเซียวันนี้ครับคู่นี้เจอมาล่าสุดก็เสมอกันในบ้านบาเลนเซียไป 2-2 นะครับบ้านอาราเบสล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของอาราเบสนะครับชนะไปได้1-0 ปี 2023 นะครับผลงาน 10 นัดอาราเบสชนะไป 4 นัดนะครับเสมอกัน 4 นัด ทางฝั่งของบาเลนเซียชนะไป 2 นัดเท่านั้นเองนะครับ แฮนดิแคปเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอาราเบสครับกินไป 5 นัดนะครับเจ้าไป 2 นัดบาเลนเซียกินไป 1 นัดนะครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิด 8 นัดเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำไป 6 นะครับ ผลงานของอาราเบสครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนบิลเบานะครับเสมอแพ้ไป 1-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดในบ้านใน 0-0 ชนะเรอัลโซเซียดาดในบ้านครับ 1-0 นะครับผลงาน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 3 แฮนดิแคปกิน 6 ใน 10 เจ้า 1 แพ้ 3 นะครับสกอร์สูงแค่ 1 สกอร์ต่ำถึง 9 ครับเหนียวทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของอาราเบสมาดูทางฝั่งของบาเลนเซียบ้างครับช่วงหลังฟอร์มแรงนะครับนัดล่าสุดชนะทางด้านของเคตาเฟ่ไป 3-0 ไปเยือนลาสพามัสชนะได้ 3-2 เสมอกับเอสปันยอน 1-1 นะครับ 6-7 นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับ 10 นัดด้วยนะครับชนะไป 6 เสมอ 4 ครับยังไม่แพ้นะครับสำหรับบาเลนเซียใน 10 นัดหลังฟอร์มดีมากครับแฮนดิแคปกิน 8 ใน 10 เลยนะครับแพ้ไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเองสกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำ 5 ครับ ในตารางคะแนนครับทางฝั่งของบาเลนเซียไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 11นะครับทางฝั่งของอาราเบสเนี่ยยังต้องจำเป็นต้องมีแต้มนะครับเพื่อที่จะหนีเลกาเนส ที่ตามจี้มาเหลือแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับกำแพงคู่นี้เจ้าบ้านเปิดต่อเฉยเลยนะครับที่กำแพงปปนะครับคู่นี้เนี่ยอยากไปบาเลนเซียเหมือนกันนะครับแต่แฮนดิแคปเนี่ยไปทางอาราเบสเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับอาราเบสครับที่กำแพงปปครับไปดูกันที่คู่ดึกกันหน่อยละกันนะครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมายอร์ก้าครับคู่นี้เจอมาล่าสุดมาดริดชนะไปถึง 3-0 ในบอลถ้วยนะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านมาดริดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยมาดริดชนะได้แค่1-0นะครับผลงาน10นัดเจอกันมาดริดชนะไป7เสมอ1มายอร์ก้าชนะไป2นัดนะครับแฮนดิแคปมาดริดกิน5ใน10เท่ากับทางด้านของมายอร์ก้าครับกินฝั่งละ5เลยนะครับ สกอร์สูงไป4นัดครับสกอร์ต่ำไป6นัดผลงานของเรอัลมาดริดครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับทำศึกเอลกลาซิโก้แพ้ไป 4-3 สุดมันเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้ไป 3-2 ผลงาน10นัดครับชนะ4เสมอ1แพ้ไป5นะครับแฮนดิแคป10นัดกิน3ใน10ครับแพ้ถึง7นะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3ครับ2นัดที่เหลือของเรอัลมาดริดนะครับต้องไปเยือนเซบีย่าแล้วก็เปิดบ้านรับเรอัลโซเซียดาดก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับที่จะทำแต้มจี้กับบาร์ซ่าแล้วก็ต้องลุ้นให้บาร์ซ่านะครับแพ้รวดถ้วยนะครับโอ้โหถ้าวันนี้เสมอนะครับหรือว่าแพ้เนี่ย พรุ่งนี้บาร์ซ่าลงเตะเนี่ย คว้าแชมป์ทันทีนะครับทางฝั่งของมายอร์ก้าบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดชนะบายาโดลิดไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นเกมเยือน2นัดเนี่ยแพ้คิโรนา 1-0 แพ้บาร์ซ่า 1-0 นะครับผลงาน10นัดชนะ3เสมอ3แพ้ไป4แฮนดิแคปกิน4ใน10แพ้ไป6ครับสกอร์สูง3สกอร์ต่ำไป7ตัวผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของมาดริดครับตัวเจ็บยังเยอะเหมือนเดิมในกองหลังนะครับที่เหลือเนี่ยเกมรุกก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับบาเวเด้ กุลแลนะครับวันนี้ช่วงนี้ฟอร์มดีครับได้ลงตัวจริงด้วยแล้วก็จูดบิลลิงแฮมนะครับในตารางคะแนนครับ เรอัลมาดริดอันดับ2ครับตามหลังบาร์ซ่าถึง7แต้มนะครับทางฝั่งของมาโยก้าอยู่อันดับที่9ครับ47คะแนนกำแพงคู่นี้เป็นมาดริดครับเปิดมาเมตรครึ่งขาดทีเดียวนะครับเล่นในบ้านด้วยแบบนี้จัดกันได้กับราชันชุดขาวที่เมตรครึ่งครับไปตอนที่ฮอลแลนด์กันบ้างครับ โกรนิงเกนวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับคู่นี้เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของอาแจ็กนะครับชนะได้ถึง8นัดโกรนิงเกนชนะไป2นัดที่ชนะกับทางด้านของอาแจ็กเนี่ยโกรนิงเกนชนะได้ในบ้านนะครับ 1-0-2-1 ปี 2020 นู่นเลยนะครับ2นัดล่าสุดเป็นทางฝั่งของอาแจ็กนะครับเปิดบ้านชนะไป 3-1 เกมเยือนโกนิงเกนล่าสุดอาแจ็กชนะ 3-2 ครับชนะกันมากสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอาแจ็กนะครับเปิดบ้านชนะไปถึง6-1ครับคู่นี้สกอร์สูงโอมาแน่นะครับผลงาน10นัดของ โกนิงเก้นกับทางฝั่งของอาแจกนะครับโกนิงเก้นชนะไป2อาแจกชนะไป8แฮนดิแคปโกนิงเก้นกิน5ใน10ครับเจ้าไป1อาแจกกินเงินไป3เท่านั้นครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3ผลงานของโกนิงเก้นนัดล่าสุดไปเยือนอักมาครับแพ้ไป 3-0 นะครับแต่ในบ้านล่าสุดชนะวาลสไบไปถึง6-1ชนะเฮอราเคิล 4-1 นะครับผลงาน10นัดชนะ3เสมอ2แพ้5แฮนดิแคป10นัดทำเงิน4เจ้า1แพ้5ครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำไป4นะครับทางฝั่งของอาแจกครับช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับนัดล่าสุดก็แพ้มานะครับแพ้ให้กับไนเมเกนไป 3-0 ในบ้านคาบ้านเลยทีเดียวนะครับเสมอกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมไป 1-1 เกมเยือนล่าสุดก็เยือนอูเทคนะครับแพ้ไปถึง 4-0 นัดนี้จำเป็นต้องฮึดสู้เลยครับไม่งั้นเนี่ยโดนทางฝั่งของ PSV เนี่ยปาดคว้าแชมป์แน่นอนนะครับถ้ายังไม่ขยับนะครับ ในตารางคะแนนเนี่ยอาแจกยังนำจ่าฝูงครับนำหน้า PSV ไอเฟนแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ โกนิงเก้นอันดับ11ครับ38คะแนนไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งของอาแจกนะครับวันนี้จำเป็นต้องเปิดเกมบุกด้วยนะครับตัวเล่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับที่จัดทัพกันมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ตัวจริงกันอยู่นะครับ กำแพงคู่นี้อาจจะเปิดครึ่งคุบลูกเท่านั้นครับไหลมาจากเมตรเต็มนะครับโอ้เรียกกันว่า แฮนดิแคปยังไปทางโกนิงเก้นอยู่เลยนะครับแต่ฝั่งของเหลาเนี่ยยังมองที่อาแจกนะครับทีมมันลุ้นแชมป์แบบนี้มันต้องสู้เลยครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับที่ครึ่งควบลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของ PSV ไอเฟนนะครับเจอกับเฮราโค คู่นี้เจอมาล่าสุดเป็น PSV นะครับชนะได้ 3-1 ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะเฮราเคิลในบ้านเนี่ย 2-0 เท่านั้นเองนะครับผลงาน10นัดเจอกัน PSV ชนะไปถึง8ครับเสมอไป2ยังไม่แพ้ทางด้านของเฮราเคิลนะครับผลงานของ PSV ครับช่วงหลังฟอร์มแรงเหลือเกินครับฟอร์มกระฉูดทีเดียวนะครับ5นัดหลังชนะรวดชนะเฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 3-2 ในบ้านล่าสุดชนะฟอร์ทูน่าซิสตาร์ไป 4-1 เลยนะครับผลงาน10นัดชนะ7เสมอ1แพ้2แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง7ครับแพ้ไป3สกอร์สูง9สกอร์ต่ำไปแค่1นัดเท่านั้นเองยิงทุกนัดเกิน2ลูกทุกนัดนะครับในแต่ละนัดที่ผ่านมา10นัดหลังสำหรับทางด้านของ PSV เฮราเคิลบ้างครับผลงานนัดล่าสุดบุกไปเยือนวิลเลมทเวลนะครับชนะได้ 2-1 เปิดบ้านล่าสุดแพ้เฟนูร์ดไป 4-1 ไปเยือนโกนิงเก้นแพ้ 4-1 นะครับผลงาน10นัดชนะ4เสมอ3แพ้3ครับแฮนดิแคป10นัดกิน5ใน10เจ้า1แพ้4สกอร์สูง5สกอร์ต่ำไป5นะครับในตารางคะแนน PSV ตามหลังอาแจกอยู่1คะแนนเท่านั้นวันนี้จำเป็นต้องมี3แต้มครับเพื่อที่จะไล่แซงอาแจก อยู่ในช่วงฟอร์มกำลังไม่ดีอยู่เลยนะครับเฮราเคิลอันดับ12ครับไม่มีลุ้นอะไรนะครับมี38คะแนนเท่านั้นเองกำแพงคู่นี้เปิดมาโอ้สูงลิบเลยนะครับที่อาจจะเกือบ3เมตรที่ทางด้านของ PSV นะครับเกือบ3เมตรทีเดียวนะครับคู่นี้เรายังมอง PSV อยู่นะครับเล่นวันนี้เนี่ยจำเป็นต้องมี3แต้มแล้วก็ทำแต้มไล่จี้แบบนี้ต้องขาดแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับ PSV ไอโอเฟนครับที่กำแพงเกือบ3เมตรหรือ2เมตรครึ่งครับ ไปที่คู่สุดท้ายครับโคปาอิตาเลียครับนะครับนัดชิงชนะเลิศเอซีมิลานเจอกับโบโลญญานะครับเตะกันสนามกลางนะครับคู่นี้เจอมาล่าสุดในกันโชซีอาร์ครับเอซีมิลานชนะไป 3-1 เลยนะครับผลงาน 10 นัดเอซีมิลานชนะไป 6 ครับเสมอไป 3 โบโลญญาชนะเอซีมิลานได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับแพ้ทางกันไกลเลยนะครับ แฮนดิแคป10 นัดเอซีมิลานทำเงิน 6 เจ้า 1 ครับแล้วก็โบโลญญาทำเงินไป 3 นะครับสกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำไป 5 ผลงานของเอซีมิลานครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเจอกับโบโลญญามาในการโชว์ซีอาร์นะครับ เอซีมิลานชนะไป 3-1 ในบ้านครับแต่วันนี้เตะสนามกลางนะครับเอซีมิลานไปเยือนเจนัวชนะได้ 2-1 เยือนเอซีเวนิสชนะได้ 2-0 นะครับแล้วก็ชนะอินเตอร์มาด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกับโบโลญญาในนัดชิง ผลงาน 10 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 แฮนดิแคปกิน 7 ใน 10 ครับแพ้ไป 3 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำไป 3 ครับผลงานของโบโลญญาบ้างครับนัดล่าสุดไปเยือนเอซีมิลานแพ้ไป 3-1 ก่อนหน้านั้นเสมอยูเว่เสมออูดิเนเซ่นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของอินเตอร์มิลาน1-0 ครับชนะเอมโปลี 2-1 ผลงาน 10 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 2 ครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 4 เจ้า 1 แพ้ 5 ครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำไป 6 นะครับคู่นี้เนี่ยเป็นฝั่งของ โบโลญญานะครับเป็นรอง นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับเอซีมิลานเปิดมาที่ กำแพงเสมอนะครับก็ถือว่าวัดใจกับโต๊ะเลยครับ3หน้าเสมอยังไม่มีได้มีเสียนะครับคู่นี้เหลาก็ยังมองว่าเอซีมิลานครับหมายมั่นปั้นมือมากนะครับในบอลถ้วยในบอลลีกเนี่ยตามใครเขาไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับเอซีมิลานปีศาจแดงดำที่กำแพงเสมอครับจัดไปครับเสมอไม่เสียตัวแต่ถ้าชนะได้แบบเต็มๆครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด6คู่นะครับน่าจิ้มน่าลุ้นทีเดียวไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกบียาริลกับเลกาเนสคู่นี้ไปบียาริลนะครับเมตรกว่าอาราเบสกับบาเลนเซียแฮนดิแคปมันฟ้องครับไปกับอาราเบสที่กำแพงปอปอครับเรอัลมาดริดกับมายอร์กายังเชื่อใจราชันชุดขาวอยู่นะครับในบ้าน2เม็ดมีแน่ไปกับเรอัลมาดริดนะครับ อาจากซัมสดัมไปเยือนโกนิงเก้นเปิดมาเกือบ1เมตรนะครับลงมาจากเมตรกว่าก็ถือว่าเป็นทางฝั่งของอาแจกช่วงหลังฟอร์มไม่ดีแต่กำแพงก็ยังให้นะครับไปกับอาแจกครับลุ้นแชมป์นะครับพีวีเอเฟนกับเฮอราโคครับพีวีเปิดมาเกือบ3เมตรนะครับแพงทีเดียวนะครับแล้วก็ยังขยับขึ้นอีก แต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ขาดแน่นอนครับสำหรับพีวีนะครับไปกับพีวีเอเฟนกำแพงสูงด้วยนะครับกับกำแพงที่2เมตรกว่านะครับนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียครับโบโลญญากับเอซีมิลานคู่นี้ยังเชื่อใจเอซีมิลานที่กำแพงเสมอนะครับครบจบเรียบร้อยวันนี้จัดให้6คู่พี่ท่านไหนอยากรู้ว่าเหลาเน้นตัวไหนนะครับจานเด็ดของเหลาจานชุดของเหลานะครับทักกันได้ที่ @100ra สำหรับค่ำคืนนี้ดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ